และเรามาชมกันนะคะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าการชุมนุมม้งประจำปีค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะคะโดยมีการจัดงานนะคะที่ตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ด้วยค่ะกับเครือข่ายสิ่งแวดล้อมม้งนะคะสิบสองหมู่บ้านในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเครือข่ายในที่นี้นะคะจัดกิจกรรมค่ะที่เรียกว่าเป็นการสืบสานประเพณีปีใหม่ม้งนอเป๊เจ้านะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะโดยในงานนี้ก็จะมีชาวม้งทั่วจังหวัดเชียงใหม่เลยค่ะมีการแต่งกายสวยงามด้วยชุดประจำเผ่านะคะแล้วก็เรียกว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมาร่วมรับชมกันอย่างมากมายบรรยากาศก็คึกคักกันอย่างน่าดูเลยค่ะสำหรับกิจกรรมภายในงานน่าสนใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นการแสดงวัฒนธรรมประเพณีที่มีเอกลักษณ์ด้วยละค่ะแล้วก็รวมถึงนะคะไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันตีลูกข่างค่ะหรือจะเป็นการแข่งขันยิงปืนหน้าไม้นะคะแล้วก็มีการแข่งขันโยนลูกข่างนะคะแล้วก็กิจกรรมที่ต้องถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานก็คือการแข่งขันล้อเลื่อนไม้หรือฟอร์มูล่ามงซึ่งงานเทศกาลปีใหม่ม้งนะคะต้องถือว่ามีความสำคัญนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นการสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีอันงดงามด้วยค่ะและต้องบอกว่าสำหรับประเพณีในที่นี้นะคะเขาก็มีการยึดถือกันมาตั้งแต่สมัยของบรรพบุรุษด้วยค่ะแล้วก็เป็นการเสริมสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัวนะคะเป็นการสร้างความรักความผูกพันค่ะของทุกคนในชนเผ่าแล้วก็ยังเป็นการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามนะคะของประจำถิ่นเนี่ยให้เป็นที่รู้จักโดยแพร่หลายด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวค่ะแล้วก็รวมถึงการส่งเสริมความรักความสามัคคีนะคะในชนเผ่าด้วยค่ะถือว่าเป็นการร่วมการจัดงานประเพณีนะคะที่น่าอนุรักษ์ไว้ยาวนานเลยล่ะค่ะอย่างไรก็ดีนะคะสำหรับประเพณีปีใหม่ม้งที่เราเรียกกันว่านอเป๊ะเจ้านะคะแปลตรงตัวเนี่ยก็จะหมายถึงกินสามสิบซึ่งนอค่ะก็จะหมายถึงการกินค่ะคำว่าเป๊ะเจ้านะคะหมายถึงสามสิบค่ะซึ่งคำว่านอเป๊ะเจ้าเนี่ยก็จะหมายถึงว่างานฉลองวันปีใหม่ค่ะหรือว่าวันสิ้นปีนะคะก่อนที่จะเข้าสู่วันปีใหม่นะคะก็เรียกว่าจะมีการเรียกขวัญพืชไร่ด้วยนะคะเพราะเขาบอกว่าเวลาที่มีการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางเกษตรกรรมแล้วเนี่ยบางทีถ้าไม่มีการทำการเรียกขวัญนะคะก็อาจจะทำให้การปลูกผลผลิตต่างๆในปีถัดไปเนี่ยไม่ได้ผลผลิตตามต้องการค่ะเพราะว่าพอมีการเก็บเกี่ยวไปแล้วขวัญของไร่ของพืชต่างๆนี่ก็จะหนีหายไปแล้วค่ะก็เลยต้องมีการทำพิธีเรียกขวัญกลับมาด้วยเป็นยังไงล่ะคะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อนะคะที่ยังคงสืบสานกันมาด้วยความศรัทธาในแบบนี้แล้วก็เรียกว่างดงามมากๆด้วยค่ะและนี่นะคะก็คือเรื่องราวที่วันนี้ค่ะเรานำมาฝากกันในรายการเล่าเรื่องข่าวนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าแต่ละเรื่องนี้ก็น่าสนใจโดยทั้งสิ้นอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะและวันนี้นะคะที่ขาดไม่ได้เลยต้องทิ้งท้ายกันสักนิดนึงค่ะกับผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจจากช่อง สิบสาม สยามไทยจะมีอะไรบ้างเชิญรับชมค่ะ